พี่ เฮ้ย ลูกพี่เป็นหยังล่ะ เออ ไอ้ช็อตเดียวได้ เสียงหยังบ่หัวฟูบ่น้องหัน บ่ไหวแล้วลูกพี่ บ่ไหวแล้ว เออ เมียมึงคิ้วๆ ไหมพี่น้อง ดับเครื่องได้สิลูกพี่ แม่นหยังคือหัวฟูบ่หนึ่ง พอเบิ่งมันควันหลายๆ เด้อพุ่นแหม่ โอ้ เดี๋ยวๆ ดูกันก่อน มันเสียงฟูบ่หนึ่งแหม่ มันหยัง เข้าไปเบิ่งนำลูกพี่เรา มันก็อยากเบิ่งนำลูกพี่เลยเด้ ไปยังลูกพี่ ออกทางพุ่นไหม ออกทางหน้าพุ่นไหม เออ แม่นหยังคือน้ำเปียกเอเล่แท้
ยาแอร์
ฮะ
สายน้ำยาแอร์
ครับ ยาแอร์แตกติ คอมแอร์น็อกบ่ มันออกใส่ ปิดแอร์เท่านั้นแหล้ว
ยาแอร์ปะ
หนาวแล้วเจ้างานนี่ <laughs> สิแม่น ปิดแอร์เท่านั้นแหล้ว แอร์บ่ตัดติ
มันหมุนตัดอีกอยู่วะ สายมันระเบิด
ไป ลองมาติดเครื่องมึงดู สตาร์ทเครื่องมึงดูมันเป็นแนวใด ซ่อมให้ เดี๋ยวซ่อมก่อน ซ่อมก่อนพี่น้อง ซ่อมก่อน ทีมงานพ่อใหญ่ร้อย ได้ลูกพี่ เป็นแนวใด ฮะ ไปยังสรุปแล้ว สายแอร์ หนาวแล้วเจ้างานนี่ เออ หนาวแล้วเจ้าบัดนี่
โอ้ย
เปิดแล้ว บ่เห็นเอาน้ำเสียย่อยง่อยเนาะ
แอร์บ่ตัดบ่
แล้วบ่มีน้ำ แอร์มันก็
สายได้สายนี่บ่ โอ้ย
ระเบิดเลย
มันคึมคือว่านใครอยู่ด้วยเนาะ <laughs> ฝนฮอดผีบ่ว่านนี่ ฝนฮอดผีบ่ว่าน
ตกแห้งกระดอก ตกแต่บ่ายโมงหมดอ่ะ
เออเอาไว้มันหอบมันอ้อมมาถึงอ้อมมาแต่มันยังค่ำบุเนาะ
มาทั้งพี่ก็ก้อนนี้มาตก
ก่อนที่บ่ตกกดมาพี่นะ
เกียก้อนเพีย
ก่อนมาแต่น้องเรือดิมันบ่
งานก้อนนี้
เฮ้ย
มาเบิดเลย
มันหุ่มมาเบิดเลยว่านนี่มันหุ่มปกมาเบิดเลย เก็บโอเวอร์แล้ว หนาวแท้เจ้าวัดนี่
ยาวออก
แอร์กี้บาดนี่
ประมาณเนี่ยเนาะ
<laughs> ไปเปลี่ยนเอาคันใหม่มาซั่น บ่มัน บ่มันบ่มันแล้วว่ะ <laughs> เอารุ่น8เอารุ่น8มาบ่มันบ่
สายระเบิดน้ำยา น้ำของย่อยเนาะน้ำเนี่ย โอ้โหเป็นน้ำแข็ง เปิดได้หลายน้ำยา
นั่น X M35X นะพี่น้องคือรถไถนะ
กันพวกพ่อที่ตัวแก
เฮ้ยไปลุยกันต่อ มาลุยต่อ ลุยต่อแบบแอร์กี้แล้วว่าบัดนี้ ไม่ขึ้นโหลดหลายเถอะลูกพี่โอ้ ขวดแม่ขึ้นหลายครับแต่ว่า ฟังเสียงผมเลยลูกพี่แล้วฟังเสียงขวดขึ้นหลายครับแต่ลูกพี่ นี่ โอ้ มันแม่นบ่ลูกพี่ ฮะ โอ้ โอ้ปานซุ้มไห้เถอะลูกพี่มันแม่นบ่ล่ะ มันแม่นบ่ขวดขึ้นหลายเถอะ ขวดขึ้นหลายเถอะ บ่ไหวดอกกันว่า เมื่อกี้ไม่โหลดหนักขนาดนี้เลยพี่น้องเลย โอ้เบิ่งดูควันเบิ่งควันเบิ่งควัน โอ้ โอ้ ก็จะใจขาดน้ำใช่ปะ โอ้ นี่มันก็จะคือบ่บาด โอ้ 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 คือบ่หมานแท้แล้วว่ะเพิ่งมาได้2 วันลูกพี่แกว่าไปไปไปแล้วว่ะบ่ไหวดอกแล้วว่ะ ไหวบ่ บ่หันคือบ่หันคือบ่โหลดหนักปะนี่ อันนี้เขาโหลดแห้งแท้
สายไฟมัน
เดี๋ยวก็แห้งกันบ่
แม่น น้ำ
ว่าหันก็โหลดอยู่บ่โหลดหนักพอดีแม่นบ่ บ่มัน <laughs> ไปคันใหม่มา ไปคันใหม่มา มีแอร์บ่ คันจอดอยู่บ้าน ฮะ คือแล้วแม่นบ่ รุ่น 7 เด้อน้อง รุ่นเจ็บบ่ <laughs> เจ็บหนักมันว่ารุ่นนี้ มาลุยกันต่อ โอ้ เริ่มปกติแล้ว เมื่อกี้น้ำถืกสายไฟแล้วว่ะ ควันเลยดำจักหน่อย เดี๋ยวปกติแล้ว มาเบิ่งดูปกติส่ำใด เออ ใครแน่ก็ว่าหันอยู่ เมื่อกี้ควันเยอะ คันเวียงซ่าปานบ่ทันข่อยดอก จ้างคันเวียงบ่ทันข่อยหนีไว้ก็เสียงก็ดี หันซ่าปานนี่ คือว่ามาถ่ายใกล้แท้บ่ย้านว่าสิว่าดี บ่ทันข่อยดอก หัวหน้าจำได้บ่ หัวหน้ารถเจ้าคันเก่าเจ้าได้นี่ หัวหน้าพุง 200 รุ่น 7 PC 200 รุ่น 7 รวยรุ่งเรืองแล้วว่า คันนี้หลายมือครับ ใส่ไม่เยอะ <coughs> ใส่เยอะเดี๋ยวไปไม่ได้ ไม่ธรรมดา ธรรมดา สี่ห้าตักเท่านี้ละ หกล้อเราก็ไม่แรงแล้วว่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไอ้เจ้ามาร์คซิก พุ่นเจ้ามาร์คซิกอยู่พุ่นจอดถ่ายพุ่น มาร์คซิกคันเบิ่งส่งไปตะเลี้ยวอยู่ 10 ล้อสามคัน ใครแน่ละล่ะ ควันก็เริ่มจางลงแล้ว เมื่อกี้นี้ถ่ายบ่ทันพี่น้อง เปิดช็อตก็ว่าแตกตุบไปเนาะ โอ้ ว่ามันหยังไปแล้วบ่เครื่องหั่นวะ ไม่หยังลูกพี่ขึ้นน้ำย่อยหยดหยด ได้ของดีเตะ ไปแล้วว่ะ ไปหอยเบิ่งทีมงานจุฬารัตน์ ลั่นลั่น มันต้องถ่ายไล่เด้อพี่น้อง มันยืนบ่ได้ ไปถ่ายลื่นบ่เห็นรถตักดิน มันต้องอยู่ลายนี้ ไปไล่เพิ่นอาจจะย้อนแสงในจักหน่อย อ่ะ รอลูกพี่แล้วว่ะ รอคันนู้นกำลังถอยมา เอ้ มาร์คซิกก็เป็นตาสบายแท้วะ แอร์เย็นฉ่ำเลยบ่ลูกพี่ เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวไปหา เข้าไปหา เดี๋ยวมา มาร์คซิกคันนี้ เดี๋ยวมาร์คซิกคันนี้ มา เข้ามา อยู่กับทีมงานบ้านเรานี่ละ ควันจางแน่น้อยแล้ว แต่มีแอร์ก็สิไคอยู่ลูกพี่แล้วว่า แอร์มีอยู่ เดิน สิเป็นนำข่อยบ่มาถ่ายคราวเดียว แอร์เพิ่นฮ้างเลย สายระเบิดนะ สายคอมแอร์ระเบิด เพิ่นว่าต้องเป็นนำแอร์บ่ตัดแล้วว่า น้ำบ่ย่อยออกนั่นเลย น้ำบ่ย่อยท่อเลย แอร์ไม่ตัดมันก็ระเบิดตัวสายมัน ถืกใจเถ้าแก่นะ แต่บ่ถืกใจคนขับ เถ้าแก่ว่าดีคือกันละ มันบ่ได้ประหยัดน้ำมันจักหน่อย ว่า แต่ว่าคนขับนี่ฮ้อน มันช่วงบ่ายๆ มันไคเด้พี่น้อง มันไอ้บ่ฮ้อนปานใด แต่ว่าช่วงเที่ยงๆ ที่ทำงานไม่ได้เด้ แล้วใส่ก็สิได้ระดับแล้วล่ะ ระดับประมาณนี้แหละ แบ่งกันเด้อพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมาเอาไม่ทัน ก็สิแบ่งกันประมาณจักผู้ละ 2-3 หมื่นคิวนี่แหละวะ คิวดิน วันสองทีมงานเด้ ไปไปไปแล้ววะ เอาละพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เฮ็ดงานได้ปกติแล้วล่ะ ผิดแต่บ่มีแอร์ เปิดคลิปมาแตกตุ๊บเลยนะ ควันก็ธรรมดาแล้ว ควันเซาไหลแล้วนะ ขอให้ทีมงานจงโชคดีพี่น้อง ทำงานสะดวกสบาย บ่สบายแน่คนขับแล้วว่า เดี๋ยวสิไปใส่ลูกพี่ โอ้ บาดย่างนี่ ตัวเดินปั๊มไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่เดือนใหม่ก่อนแล้วว่า นะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่กับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ